มันไปได้ทุกที่ที่มีทางวันนี้มาทานโจ๊กที่ที่ ที่ อำเภอฮอดนะครับร้านบะเฮ้ยโจ๊ก นี่ น้องเขาทำกันสองคนครับ สะอาดดีนะครับแล้วก็ อร่อยด้วย นะครับครับสองน้องนี่ขยันกันจริงๆนะครับอร่อยมากนะครับเผื่อท่านใดผ่านมาเชิญเลยนะครับตรงนี้ ร้านบะเฮ้ยโจ๊กนี่ไม่นะครับอยู่ตรงข้ามตลาด ไอ้ตรงข้ามตลาดตลาดสด ของของทอดเลยครับ เยื้องๆกับ ธนาคารไอ้ กรุงเทพครับ นี่ครับเนี่ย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 กลับมาช่วงนี้อยู่นะครับยี่สิบสองถึงห้าพฤศจิกาไม่รู้น้องไหมไปไหนครับเนี่ยอยู่ตรงไหนวัน
ครับผม
ไปไหนกันครับยี่สิบสองถึงห้า
อ๋อจะลงกรุงเทพครับผม
อ๋อเหรอเราอยู่กรุงเทพไหม
ครับ เคยอยู่กรุงเทพมาก่อนครับมาอยู่ที่ได้สามปีแล้ว
อ๋อ โอเค อร่อยนะครับนี่แล้วก็ราคาไม่แพงครับวัตถุดิบนี่ สดนะครับ วันต่อวันเหลือทิ้งนะครับ เอาละครับวันนี้อร่อยมาก ขอบคุณนะครับวันนี้ครับคุณสาวฝากท้องไว้ด้วยดีจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ นะครับเนี่ยตรงข้ามเนี่ยใกล้ๆกันดอยเต่าป้ายดอยเต่ากับแม่ฮ่องสอนเนี่ย ครับผมทิ้งภาพนี้ไว้นะครับเปิดเฮ้ยโจ ครับสวัสดีครับ